สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ครูอภินันท์ก็นำหนังสือหน้าที่ 20 แล้วนะครับนะมาสอนให้กับลูกๆนักเรียนชั้นป .1 นะครับผม เรียนกับครูอภินันท์เข้าใจภาษาอังกฤษดีขึ้นไหมครับนะครับนะถ้าเข้าใจดีขึ้น ก็ช่วยแนะนำต่อนะครับนะให้มากด subscribe แปลว่าอะไรครับ แปลว่ากดติดตามนะลูกนะกดติดตามช่อง krunan Channel นะครับคุณครูก็ขอขอบใจลูกๆทุกคนนะครับนะเข้าในเนื้อเรื่องกันเลย นี่คือหน้าตาของหน้าที่ 20 นะครับนะที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ก็ไปดูในรายละเอียดกันเลย คำสั่งบอกว่า let's chant นะครับ let's chant นะครับปกติแล้วมันแปลว่าพวกเรามาร้องเพลงกันเถอะ นะครับขอโทษทีนะคุณครูไม่ได้เขียนคำแปลให้ let นะลูกนะอ่านว่า let L เท่ากับลอลิง E เท่ากับสระเอ T เท่ากับทอทหาร อ่านว่า let แปลว่าอนุญาต แล้วก็ขีด S ตัวนี้นะครับ ย่อมาจาก U กับ S นะครับ U กับ S ไม่ได้เป็นชื่อประเทศสหรัฐนะครับ ในที่นี้หมายถึง us นะครับ อ่านว่า us แปลว่าพวกเราทั้งหลาย let us นะครับ ก็แปลว่าอนุญาตพวกเราทั้งหลาย แต่เวลาแปลจริงๆ เราแปลว่า พวกเรามา จุดๆๆกันเถอะ จุดๆๆในที่นี้คือแล้วแต่คำกริยานะครับถ้า let us let's go พวกเราไปเที่ยวกันเถอะ อันนี้ let's chant chant ในที่นี้แปลว่าร้องเพลงนะครับนะไม่ได้แปลว่าสวดมนต์เพราะ chant แปลว่าสวดมนต์ก็ได้ร้องเพลงก็ได้ let's chant ก็เลยแปลว่าพวกเรามาร้องเพลงกันเถอะ โอเคไหมครับ ไม่ได้แปลตรงตามตัวทีเดียวนะว่าอนุญาตให้พวกเรามาร้องเพลงไม่ต้องอย่างนั้นนะครับนะ ก็เนื้อเพลงมีอยู่ว่านะครับ one two this is for you นะครับ one two this is for you นะครับ นี่นะครับคำอ่านคุณครูเขียนได้แล้วก็คือการนับ1ถึง10 นั่นเองนะครับ one two 1 2 this is for you นี่คือ นะครับสิ่งนี้นะครับ this แปลว่านี้ is แปลว่าคือ for แปลว่าสำหรับ you แปลว่าคุณ นะครับสิ่งนี้คือสำหรับคุณ นะคุณครูแปลอย่างนี้ตามคำศัพท์เลยนะลูกนะคงเข้าใจนะ สิ่งนี้คือสำหรับคุณหรือจะพูดเป็นสั้นๆว่าสิ่งนี้ ให้คุณนะครับสิ่งนี้เพื่อคุณอย่างนั้นก็ได้นะครับนะ is ไม่ต้องไปแปลเลยก็ได้นะครับประโยคนี้ หมายว่าสิ่งนี้เพื่อคุณไปเลยก็ได้นะครับ พร้อมกับมอบของขวัญให้ นี่คือ วรรคแรกของเพลงนะครับนะ ไปดูวรรคต่อไปนะครับ One two แล้วก็ three four นะครับเพราะเป็นการนับ1ถึง10 three four open the door three four open the door นะครับ ก็คือนับ 3 4 three four 3 4 open นะครับ O P N open อ่านว่า open แปลว่าเปิด O ก็เท่ากับสระ O P เท่ากับพอพานนะครับ E เท่ากับสระเอ N เท่ากับนอหนูอ่านว่า open นะครับ แปลว่าเปิด the door นะครับ the เป็นคำ article นะครับนะนำหน้าคำนาม door นะครับ แปลว่าประตูนะครับ D เท่ากับดอเด็กนะครับ O O R นะครับนะเท่ากับสระอรอเรือการันนะครับนะ O O R เนี่ยถือว่าเป็นสระอแล้วก็มีรอเรือการัน นี่นะครับ เขียนภาษาไทยดอเด็กออ่างรอเรือการันอ่านว่า door แปลว่าประตูนะครับ ก็แปลว่า3 4เปิดประตูนะครับนะแต่คุณครูไม่ได้เขียนให้ว่า3 4เขียนว่าเปิดประตู โอเคนะครับ ไป5 6 five six นะครับ5 6เนี่ย five อ่านว่า five นะครับนะคุณครูพยายามเขียนเป็นแบบนี้นะครับ อ่านยากนิดหนึ่ง five six I have a stick นะครับ I แปลว่าฉันนะครับ have แปลว่ามี a stick นะครับ stick นี่เลยนะครับ ภาพที่เห็นชัดเจนก็คือไม้ในการ ใช้ ตั้งโทรศัพท์นะครับ ใช้ยึดโทรศัพท์นะครับ ใช้ยึดอย่างคุณครูเขียนว่า ฉันมีไม้ยึดนะครับ ก็คือไม้ไว้ยึดโทรศัพท์ เวลาจะเซลฟี่หรือเวลาจะ บันทึกวิดีโออะไรก็แล้วแต่นะครับนะนี่ให้เห็นชัดเจนเลยเขาเรียกไม้อย่างนี้ว่า stick นะครับ five six I have a stick นะครับ have นะครับ h เท่ากับฮอนกฮูกนะครับ a เท่ากับสระแอนะครับ ve นะครับเนี่ยเท่ากับฝอฝาเห็นไหมครับ เหมือนกับ five นี่แหละ ก็เลยฮอนกฮูกสระแอ แล้วก็ ตัวฝอฝาสะกดนะครับเลยอ่านว่า have have นะครับ แปลว่ามีในประโยคนี้ a stick นะครับ stick ก็เหมือนกันนะครับ s เท่ากับสอเสือ t เท่ากับตัวทอทหารหรือต่อเต่าก็ได้นะครับนะต่อเต่าก็ได้ I เท่ากับสระอีนะครับ ck นะครับ c ก็คือเท่ากับกอไก่ แต่ k ก็คือคอควายการันนั่นเอง แต่คุณครูไม่ได้ใส่มาให้นะครับ เพราะเดี๋ยวอ่านยากเกินไปนะครับนะ ก็เขียนว่า stick นะครับเวลาออกเสียงออกเคอะนิดหนึ่งนะครับนะ stick โอเค แปลว่าไม้ยึด ก็เลยแปลว่าฉันมีไม้ยึดนะครับ5 6แล้ว7 8 9 10 ครับ 7 8 9 10 นะครับ 7 8 9 10 7 8 9 10 เอานี่เป็นชื่อเป็นร้องเพลงนะ แต่คุณครูอ่านเฉยๆซะแล้วนะครับนะ Let count again นะครับ let เมื่อกี้คุณครูสอนไปแล้วนะครับ ก็คือพวกเรามา จุดๆๆนะครับ count c o u n t นะครับ เป็นคำกริยาแปลว่านับนะครับ C เท่ากับคอควายนะครับ O U เท่ากับสระเอานะครับนะ N นะครับ เท่ากับนอหนูการัน นะครับนอหนูทอทหารการันเอเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าพูดเป็นภาษาไทยเห็นไหมครับ ถ้าเขียนภาษาไทยแล้วมันยากนะครับ เอาเป็นว่าคอควายสระเอาก็แล้วกันนะครับนะ อ่านว่า count นอกนั้นตัว n ตัว t ก็เป็นการันไปหมดเลยนะครับ อ่านว่า count นะครับ แปลว่านับ Let's count again again แปลว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ A ก็เท่ากับสระอะ G ก็เท่ากับกอไก่นะครับ an เท่ากับสระ A นะ AI ตัวทีครับ AI เท่ากับสระ A นะ แล้วก็ n เท่ากับนอหนูเลยอ่านว่า again แปลว่าอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยแปลว่า 7 8 9 10 7 8 9 10 พวกเรามานับกันใหม่เถอะ นะครับ ก็นับใหม่อีกนะครับ 1 2 3 นะครับเนี่ย เต้นเลยนะครับ 1 2 3 จนกระทั่งถึง 90 โอเคนะครับ นี่เป็นเพลงนะครับ แต่คุณครูไม่ได้เปิดเสียงเพลงให้ฟังก็เลยไม่รู้ทำนองว่าร้องอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนในห้องคุณครูอาจจะเปิดให้ฟังนะครับ แต่นี่คุณครูอภินันท์แปลให้แล้วนะครับ ก็เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ 20 20แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับ หรือท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่แนะนำให้นักเรียนมาดูคลิปของครูอภินันท์ในช่อง krunan Channel นะครับ ถ้าเห็นว่าดีมีสาระก็ฝากบอกต่อนะครับนะ ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี่ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบหน้าที่ 20 ไว้แต่เพียงเท่านี้ ค่อยเจอกันใหม่หน้าที่ 21 นะครับ สวัสดีครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.